สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ตะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนคะมาค่ะวันนี้เช้านี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้ทำบุญครั้งใหญ่กับเหล่าสัพพวิญญาณเด็กแล้วค่ะเพราะมันเนิ่นนานมาแล้วนะคะเรายังไม่ได้เอ่ยถึงเหล่าสัพพวิญญาณเด็กเพราะฉะนั้นหกเดือนแรก ผ่านไปแล้วถ้าคุณอยากปลดล็อกถ้าคุณมีบ่วงเวรบ่วงกรรมกับเหล่าสัพพวิญญาณเด็กคุณอาจจะไม่มีบ่วงเวรบ่วงกรรมก็ได้หรือว่าชาติแต่ก่อนคุณอาจจะทำกรรมกับเด็กไว้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากปลดล็อกอุปสรรคที่หนักๆให้คุณทำบุญให้กับสัมภเวสีที่เป็นเด็กผีไร้ญาตินั่นเองนะคะหรือว่าคุณทำแท้งหรือไม่ทำแท้งก็ตามนี่คือเราเลยตั้งชื่อแรนดอมว่าเหล่าสัพพวิญญาณเหล็กนะคะณตอนนี้เวลานี้เขาต้องการสื่อสารกับคุณถ้าคุณเคยทำแท้งก็ให้คุณได้รับรู้ว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้ทำบุญส่งอุทิศบุญกุศลให้น้องเขาแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ นะคะน้องทั้งหลายๆนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้เคยผูกพันกับเขาแต่คุณอยากให้เขาได้หลุดพ้นนะคะจากบ่วงกรรมบ่วงเวรที่เขาอาฆาตนะคะพ่อแม่ของเขาปู่ย่าตายายหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเนื้อนาบุญของคุณมีบุญล้นเหลือคุณก็อุทิศให้เขากรรมหนักของคุณที่เป็นอยู่คุณจะได้ผ่อนเบาละเบาลงนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะเช้าวันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะคะนะคะอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนแล้วใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้น นะคะนี่คือข้อความจากเหล่าสัพพวิญญาณเด็กที่ถูกกระทำมานั่นเองนะคะขออนุญาตค่ะตอนนี้เวลานี้น้องๆทั้งหลายอยากจะบอกคุณอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้สำหรับคนที่มีจิตผูกพันกับเหล่าสัพพวิญญาณเด็กคุณอาจจะ เอ่อ ชัดดาวเขาก่อนกำหนดนั่นเองนะคะหรือบางคนไม่ได้ชัดดาวนะคะเขาก่อนกำหนดแต่ว่าเขาก็หลุดออกไปอย่างอัตโนมัติเพราะตอนนี้เวลานี้น้องๆเหล่านั้นเขาอยากจะสื่อสารอะไรอยากบอกอะไรกับคุณคะ โอ้ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ เขาอยากไปเกิดค่ะ นะคะ บุญกุศลนี้นะคะ เขา เขาอยากไปผุดไปเกิดค่ะ เขามาบอกคุณนะคะ ถ้าคุณมีเนื้อนาบุญได้เห็นคลิปนี้ คุณอาจจะไม่เคยมีลูกมีหลาน หรือว่าไม่เคยทำแท้งอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ ให้รู้เลยว่าน้องเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เพราะตอนนี้เขาอยู่ติดอยู่ในบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ถ้าคุณมีเนื้อนาบุญได้เห็นคลิปนี้ ให้คุณปลดปล่อยเขาได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติก็ตาม หรือว่าเราสัพพวิญญาณเด็กที่เป็นผีเร่ร่อนก็ตามแต่นี่ค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากไปผุดไปเกิด เขาอยากก้าวไปสู่โลกใบใหม่ของเขา ให้คุณได้ปลดปล่อยเขาด้วยเถิด เพราะเขาโดนกักขังอยู่ตรงนี้เนิ่นนานแล้ว บางคุณ บางคนอาจจะเป็น คุณแม่ของเด็กเหล่านั้นก็ได้คุณพ่อของเด็กเหล่านั้น คุณย่าคุณยายก็ได้นั่นเองนะคะ คุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ ญาติญาติของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือเหล่าสัพวิญญาณเด็กทั้งหลายต่างมาบอกว่าเขาต้องการไปอยู่อีกภพภพหนึ่งของเขานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และในตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณได้เห็นแล้ว น้องๆอยากจะบอกอะไรอีกคะนะคะ การอุทิศบุญกุศลหรือทำบุญให้น้องเขา เดี๋ยวแม่หมอโพสต์นะคะ ว่าต้องทำพิธีแบบไหนนะคะ แต่ถ้าคุณที่เป็นพ่อแม่คุณจะต้องเขียนลายลักษณ์อักษร แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่ เดี๋ยวแม่หมอก็โพสต์ขมากรรมให้นะคะ เพราะแม่หมอจะทำทุกอาทิตย์ค่ะทุกคนนะคะ แม่หมอก็ไม่ได้เคยไปทำร้ายใครนะคะ ไม่เคยไปทำเหล่าสัพพวิญญาณเด็กนะ แต่ว่าแม่หมอก็อุทิศเพื่ออดีตชาติปางก่อนเราเคยทำเวรทำกรรมกับเด็กเขาไว้นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้เวลานี้เหล่าสัพพวิญญาณเด็กน้อยทั้งหลายแหล่ในสากลโลกต่างมารวมตัวกันอยู่ที่ตรงนี้ อาจจะเป็นลูกหลานเลนหลนคุณในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็ตามแต่น้องๆอยากจะบอกอะไรกับคุณอยากจะสื่อสารกับอะไรกับคุณอีกคะ ตอนนี้ณเวลานี้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาอยากหลุดพ้นค่ะ นะคะ เขาอยากหลุดพ้นชาลิออต นะคะ ให้คุณทำวันที่ห้าเดือนห้าก็ได้นะคะ เสาร์ห้า เสาร์ห้าวันเดือนเดือนเนี้ย เดือนกรกฎาคมมีเสาร์ห้าเป็นวันแรงแล้วเป็นเสาร์ห้าปีอ่าเสาร์ห้าสุดท้ายด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าในเดือนสิงหาไม่มีเสาร์ห้า กันยาก็ไม่มีเสาร์ห้า ตุลาไม่มีเสาร์ห้า ปีนี้เดือนกรกฎาเป็นเสาร์ห้าครั้งสุดท้ายของปีหกแปดนั่นเองนะคะ ถ้าคุณจะทำบุญกุศล แผ่บุญกุศล แต่ถ้าคุณไม่ต้องเลือกวันก็ได้ เพราะวันเสาร์ห้ามันเป็นวันแรง แต่ถ้าทำได้เสาร์ห้าก็ดีค่ะ ได้ปลดปล่อยเขาเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ The Chariot เขาพุ่งตรงมาบอกคุณเลยค่ะ เขาอยากไป เขาอยากหลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมบ่วงเวรนี้นะคะ เขาอยากไปผุดไปเกิด ไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใหม่ที่ต้องการนะคะ เขาให้มาเกิดนั่นเองนะคะ และนี่ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่น้องเขามาบอก โอ้ ความนะคะ การยึดติด การไม่ปลดปล่อย นะคะ บางท่านไม่ยอมปลดปล่อยน้อง ดึงรั้งน้องไว้ นะคะ เนี่ยค่ะ เขาอยากปล่อยนะคะ ให้ เขาอยากให้คุณปล่อย แต่ก็มีบ่วงกรรมบ่วงเวรซึ่งกันและกันผูกพันกันมา ยึดติดในอดีตชาติปางก่อน นะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขามาบอก มีบางคนไม่ยอมปล่อยน้องเขาไปนะคะ แล้วก็ยึดติดผูกพันกันไว้ นั่นเองนะคะ ปล่อยได้ปล่อยนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย คุณน้าคุณอาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วยังไงต่อคะ น้องอยากบอกอะไรกับพวกคุณอีกคะนะคะ นี่คือเหล่าสัพพวิญญาณเด็กน้อยทั้งหลาย เขาอาจจะไม่ใช่ญาติคุณก็ได้นะคะ แต่เขาเห็นบุญบารมีคุณเยอะ เขาก็เลยมาสื่อสารกับคุณนั่นเองว่ามีคนผูกมัดผูกติดเขาไว้นะคะ ไม่ให้เขาได้หลุดพ้นออกจากนะคะ หลุมดำนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นแล้ว ให้คุณได้ปลดล็อกปลดปล่อยเขาได้ไหมนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 มีหลายดวงจิตหลายดวงวิญญาณนะคะ เอ่อ เขาโดนนะคะ กักขังด้วยนะคะ อยู่ในอาณาบริเวณนะคะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่กว้างใหญ่มากนั่นเองนะคะ และนี่คือ The Emperor เขาเห็นบุญบารมียิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายเป็นคุณพ่อก็ตามแต่นะคะ คุณอาจจะเลิกลากับภรรยาคุณ หรืออะไรก็ตามนะคะ ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าธุรกิจการงานของคุณตอนนี้ติดขัด แล้วถ้าคุณปลดล็อกเขา ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู เขาเห็นบุญบารมีของพวกคุณทั้งหลายที่เข้ามาดูนั่นเองนะคะ นะคะ เพราะแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทาน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เป็นที่พึ่งพิงนะคะ บางคนนะคะ ไปทำนะคะ บางคนไปทำมาแล้วนะคะ ไปทำมาแล้วก็ไม่ยอม ไม่ ไม่เชื่อเรื่องว่า เอ้ย ยังมีเจ้ากรรมนายเวร น้องเขายังไม่ปลดปล่อย บางคนมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ ว่า เอ้ย น้องเขาไปแล้วแหละ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่คิดงานของคุณที่นะคะ คิดว่าจะเจริญรุ่งเรือง คุณจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงานเข้ามาตลอด จะเหมือนแบบว่ามีการขัดแย้งโต้แย้ง มีมือที่สามมือที่มองไม่เห็น นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เขาทำให้คุณได้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว ให้คุณรู้เลยว่าการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นต้นเหตุนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขามาบอกคุณนะตอนนี้ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงาน เขาจะช่วยปลดล็อกในเรื่องการงานให้กับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เขาบอกว่าเขาจะปลดล็อกให้ชีวิตให้คุณได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณปลดปล่อยเขาได้แล้วค่ะ นะคะ อย่างแม่หมอเนี่ยปลดปล่อยทุกอาทิตย์เลยค่ะ หรือว่าทุกเดือน ไม่ใช่เกือบทุกอาทิตย์นะคะ ทุกเดือนก็ว่าได้ เวลาไปวัดนะคะ เมื่อไหร่ที่ไปวัดแม่หมอก็จะไปขอขมากรรมตลอดเวลานะคะ เพื่อแผ่บุญกุศลให้กับเด็กน้อยทั้งหลายนะคะ ที่พ่อแม่เขาทำเขาไว้นั่นเองนะคะ ถ้าเขามีบุญกุศลได้รับผลบุญจากเราน้อยนิด หรือว่ามากมายมหาศาล ก็ให้เขาได้รับทั้งหมดนั่นเองนะคะ นี่คือ The Fool ค่ะ เขามาบอกเขาอยากไปเกิด บางคนอาจจะไปเกิดเป็นลูกเป็นญาติคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีบุญสัมพันธ์กับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกนะคะ เขาอาจจะไปเกิดเป็นลูกหลานเหลนโหลนคุณก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่น้องๆทั้งหลายเขามาบอกนะคะ ดวงวิญญาณเด็กน้อยทั้งหลายแหล่ต่างก็มาบอกนะคะ ถ้าคุณปรารถนาอยากได้ลูก คุณก็จะได้เบบีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เวลาคุณซื้อเสื้อผ้าให้เขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นเสื้อผ้าตุ๊กตากระดาษก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อทำการเผา ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณซื้อตุ๊กตากระดาษ ซื้อเสื้อผ้าเป็นรูปกระดาษก็ได้นะคะ แล้วก็ทำฌาปนกิจเหมือนคุณฌาปนกิจ อ่า ชีวิตชีวิตหนึ่งที่ตุ๋ยไปแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ ชีวิตการงานของคุณก็จะเจริญรุ่งเรือง คุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ๆ ความสำเร็จในชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณอยากซื้อชุดที่เป็นชุดแท้ๆนะคะ เอาเป็นชุดที่ขนาดนะคะ ผู้เด็กโตประมาณสิบขวบหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าคุณซื้อแล้วคุณถูกอกถูกใจนะคะ ทำทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เขียนชื่อทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ทุกคนคะ แต่ถ้าคุณ นะคะ ไม่ใช่เป็นคนที่ทำแท้ง คุณก็อุทิศโดยการสวดมนต์อยู่ที่หน้าโบสถ์นั่นเอง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานแผ่ให้เขา แต่ถ้านะคะ คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นญาติที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณต้องนะคะ ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ไปถวายสังฆทาน แล้วก็ทำฌาปนกิจให้กับเขานั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณได้ทำฌาปนกิจแล้ว คุณก็อุทิศทำสังฆทานไปให้เขาบ่อยๆนั่นเองนะคะ สังฆทานนั้นน่ะต้องมีเสื้อผ้ามีเงินด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วคุณจะได้พบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาจะปลดล็อกคุณ นะคะเหล่าสภ เหล่าสภาพวิญญาณที่เป็นเด็กที่จิตบริสุทธิ์นี้ เขาจะมาปลดปล่อยชีวิตคุณให้ชีวิตคุณ ครอบครัวคุณหน้าที่การงานของคุณจะโดดเด่นทะลุเป้า คุณทำยอดคุณก็จะทะลุเป้าที่ผ่านมา คุณเหมือนเจออุปสรรคแก้ปมปัญหาชีวิตไม่ได้ นับจากนี้คุณจะแก้ปมปัญหาชีวิตได้ แล้วสรรพวิญญาณทั้งหลายคุณเห็นไหมคะ นี่คือเหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลายที่คุณได้ปลดปล่อยปลดล็อกชีวิตของเขา เขากำลังได้หลุดพ้น เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาดูในคลิปนี้ ให้คุณรู้เลยว่านะคะ เหล่าสรรพวิญญาณเด็กมีจิตผูกพันกับคุณนั่นเอง ถ้าคุณอยู่ต่างประเทศ คุณก็จะสามารถทำได้เช่นกัน ไม่ว่าคุณอยู่ประเทศไหน คุณก็อุทิศให้กับเหล่าสรรพวิญญาณเด็กก็ได้เช่นกันนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แปดแปด เลขแปด คือเลข infinity ทำบุญทำกุศลให้เขาอย่ามีติดอย่ามีขาดนะคะ อย่าได้ติดอย่าได้ขาดอย่าได้มีเอ๊ะมีอะนะคะ ไม่มีการต่อรองอะไรทั้งนั้นนะคะ และการงานของคุณนับจากนี้นะคะ ธุรกิจการงานที่คุณมุ่งหมายไว้ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนธุรกิจการงานการเงินอยู่ต่างประเทศอยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้ชื่อเสียงเงินทองจะมาหาคุณโดยที่คุณไม่คาดคิดนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมบริจาคเงินให้เขาไปซื้อที่ซื้อทางนะคะ ซื้อที่ซื้อทางให้กับเจ้าที่เจ้าทางเวลาเขาเดินผ่านนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เขามาขอบคุณคุณนะคะ นี่สิ่งที่แม่หมอสื่อ เขาบอกว่าสิ่งที่แม่หมอมาสื่อให้ในวันนี้ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือเหล่าทรัพย์วิญญาณ ถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณอย่าลืมจุดธูปให้เขา กวาดน้ำอุทิศบุญกุศล ธูป จุดแค่หนึ่งดอกพอนะคะ ไม่ว่าจะไปกี่คนคุณจุดแค่หนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ทำชาปนกิจ ถ้าคุณยังไม่เคยทำชาปนกิจเขานะคะ แล้วก็เผานะคะ ทำที่วัดนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าคุณเคยทำชาปนกิจแล้ว คุณทำสังฆทานให้เขากวาดน้ำหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ เอ่ยชื่อเขาเลยค่ะ คุณต้องตั้งชื่อให้เขานะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็เอ่ยรวมๆนั่นเอง แต่เราต้องเอ่ยชื่อเราว่าเราชื่อนามสกุลอะไร แผ่บุญกุศลให้เหล่าสรรพวิญญาณเด็กที่อยู่ณที่ตรงนี้หรือที่ไหนหรือสากลโลกคุณก็เอ่ยไปค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ครอบคุณครอบครัวการงานของคุณจะไม่ติดขัดอีกต่อไปนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขาบอกว่าเขาอยากไปเกิดมากเลย เขาโดน เขาโดนกักขังไว้ในที่ที่แห่งหนึ่ง บางคนโดนฝังไว้นะคะ ตั้งเนิ่นนานแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 อย่าลืมนะคะ ถวายนะคะ เวลาคุณใส่บาตรก็ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากทำบุญให้น้องเขานะ ถ้าคุณไม่ได้ไปทำสังฆทานคุณใส่บาตร อุดใส่บาตรเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ เช้าวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ ทุกคนคะ หรือเช้าวันนี้ถ้าคุณตื่นทัน แม่หมอคงอัพไม่ทันแน่นอนเลยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ใส่บาตรตอนเช้าแล้วเจ็ดถ้วย รางวัลคุณจะได้โอกาสใหม่ๆ รางวัลใหม่ๆแห่งชีวิต ความสุขครั้งใหม่คุณปรารถนาสิ่งใดเขาจะมาคอยช่วยเหลือคุณบางทีเขาอาจจะเกิดมาเป็นลูกคุณก็ได้นั่นเองนะคะ หลานคุณก็ได้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้น้องเขาอยากจะบอกให้คุณทำอะไรให้เขาอีกคะ น้องอยากจะบอกให้คุณทำอะไรให้เขาอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่า แค่นี้ก็ดีมากๆแล้วนะคะ นี่คือ The Death นะคะ เขาอยากไปผุดไปเกิดมากๆ ให้คุณแผ่บุญกุศลนะคะ คาถาล้างกรรมให้เขาไปผุดไปเกิดอะค่ะ คาถาล้างกรรมขอขมากรรมเสร็จแล้วค่อยสวดคาถาล้างกรรมนะคะ ให้เขาไปผุดไปเกิด ไปอยู่ในในในภพภูมิที่ดี อย่าเป็นภพภูมิที่เขาไม่มีกินไม่มีใช้แล้วก็ทำบุญทำกุศลให้เขาเนี่ยค่ะ The Death โอ น้องเขาบอกดีมากนะคะ เขาอยากไปเกิดแค่นั้นเอง เขาอยากหลุดพ้นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณอยากย้ายถิ่นฐาน คุณอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ การเปลี่ยนแปลงผู้กุมดวงชะตา ผู้กุมเหล่าวิญญาณของเขานะคะ เจ้าการบัญชีนายนิกนายนิริกบาล ท่านยมทูตนะคะ มาบอกว่าเด็กๆพวกนี้เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ คุณเห็นดอกกุหลาบสีขาวไหมคะ เป็น แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่น้องๆเขาอยากบอกคุณ นับตอนนี้เวลานี้เขาอยากจะให้คุณทำอะไร เขาบอกว่าเขาอยากไปผุดไปเกิดแค่ส่งแค่คุณทำการนะคะ ส่งดวงวิญญาณให้เขาได้ไปผุดไปเกิด เท่านั้นพอค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ เขาอยากไปผุดไปเกิดดวงชะตาของคุณจังหวะชีวิตแล้วเขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ เขาจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะนะคะ เมื่อคุณปลดล็อกเขา ยิ่งปลดล็อกเร็ว ยิ่งดี เขาจะให้โชคให้ลาภให้วาสนาคุณ คุณปรารถนาสิ่งใด เขาจะมอบให้คุณหลังจากที่ที่คุณได้ปลดปล่อยเขาแล้ว นั่นเองค่ะ นี่คือ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของเขานะคะกำลังจะได้ไปผุดไปเกิด นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณปลดล็อกปลดปล่อยเขาเลยนะคะ ทุกคนทำพิธีล้างกรรมนะคะ ล้างกรรมสวดคาถาล้างกรรมนะคะ หรือว่านะคะ บทสวดเดี๋ยวแม่หมอแนบโพสต์ในโพสต์ชุมชนให้นะคะ นี่คือจัดเหม็นดวงตาที่สาม สิ่งที่แม่หมอเอ่ยมาถูกทุกอย่างค่ะ สิ่งที่เขามาบอกนะคะ เขาอยากไปผุดไปเกิดอย่างเดียวเลยค่ะนะคะ เพราะตอนเนี้ย ดวงวิญญาณบริสุทธิ์อ่ะเขาสามารถเมื่อนะคะคุณคุณปลดล็อกเขายิ่งถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคุณปลดล็อกเขาเร็วเท่าไหร่เมื่อเขาได้ไปเกิดแล้วยิ่งคุณทำบุญให้เขาบารมีเขาจะได้ไปเกิดในที่ดีๆในคุณพ่อคุณแม่ที่มีบุญบารมีนั่นเองค่ะแล้วยังไงต่อคะนี่คือดวงตาที่สามนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนะคะดวงตาสวรรค์เปิดให้เขานะคะเขาจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีนั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ นะคะนะคะ มีความเป็นกังวลบางดวงจิตนะคะเขากลัวว่านะคะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าหรือว่าปู่ย่าตายายหรืออะไรเขากลัวว่าคุณจะไม่ปลดล็อกเขานะคะบางคนไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะเดี๋ยวแม่หมอสื่อให้นะคะอ่า ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เดี๋ยวเขาจะนะคะแผ่บุญกุศลให้เร็วที่สุดนั่นเองนับจากนี้ชีวิตของน้องๆทั้งหลายถ้าน้องๆเหล่าวิญญาณทั้งหลายอยากไปผุดไปเกิดนะคะเดี๋ยวคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาจะทำเองค่ะแม่หมอก็เป็นคนหนึ่งที่จะอุทิศกุศลนะคะส่งดวงวิญญาณให้น้องๆเขาได้ไปผุดไปเกิดไปอยู่ในถิ่นฐานที่เขาปรารถนานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 สิบถ้วยน้องเขาขอบคุณและยินดีมากนี่ค่ะแล้วคุณถ้าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรที่นอนไม่หลับหรืออะไรก็ตามนับจากนี้ครอบครัวของคุณคุณทำตามที่แม่หมอบอกแล้วชีวิตครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งน้องเขาบอกว่าขอบคุณมากๆเหล่าทรัพยานเด็กทั้งหลายบอกว่าขอบคุณมากๆที่นะคะเขามีความเกรงกังวลแล้วตอนนี้ที่แม่หมอเอ่ยแต่แม่หมอไม่มี sixth sense นะคะแม่หมอพูดตามนะคะพูดตามไพ่นั่นเองนะคะน้องเขาขอบคุณขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงเพราะว่าสิบถ้วยคือขอบคุณแบบยิ่งใหญ่มหมหาศาลนั่นเองนะคะทุกคนคะและนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณน้องอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับชีวิตคุณหรืออยากให้คุณทำอะไรให้กับเขาอีกคะอย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้น้องด้วยนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรเลยนะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ชื่อเสียงโด่งดังนะคะเมื่อคุณปลดปล่อยปลดล็อกเหล่าทรัพย์วิญญาณเด็กๆทั้งหลายแล้วเนี่ยค่ะเขาโคตรดีใจตอนนี้เขาเต้นระบำเริงร่าเด็กๆทั้งหลายต่างกำลังดีใจ มากๆที่จะได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองนะคะแล้วอย่างไงต่อคะสิ่งที่น้องอยากจะมาเอ่ยกับทุกคนนะตอนนี้เวลานี้นะคะ อยากจะให้คุณทำอะไรอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะไม่ว่าคุณเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อก็ตามที่เคยทำร้ายน้องเขาน้องเขาไม่เคยว่าคุณเลยน้องเขารักคุณมากถ้าคุณเป็นคุณแม่ นะคะบอกว่าขอให้คุณสบายใจได้นั่นเองนะคะ ปู่ย่าตายายหรือใครก็ตามที่มีส่วนร่วมที่ทำให้น้องนะคะ เป็นเหล่าวิญญาณแบบนี้ น้องไม่เคยเกิดโกรธเลย ให้พวกคุณสบายใจได้เลย ให้พวกคุณมีแต่ความสุขน้องมาอวยพรพวกคุณด้วยนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่น้องอยากจะบอกกับทุกคน Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณพ่อหรือว่าคุณแม่หรือว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวน้องนะคะ หรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่คุณได้มาดูคลิปนี้ ให้คุณสบายใจได้เลยนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิง น้องบอกว่าไม่เคยโกรธคุณเลย และเราสรรพวิญญาณที่เป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงต่างๆ เขาบอกว่าให้พวกคุณทั้งไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงปู่ย่าตายาย คนที่มาดูคลิปนี้ เขามีแต่คำว่าขอบคุณมาขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณติดขัดในเรื่องการงาน ถ้าคุณผู้ชายนะคะ นับจากนี้บารมีคุณจะไม่มีการติดขัดในเรื่องการงานการเงินอีกต่อไป ความมั่นคงบารมีของคุณจะบังเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืม นะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ อย่าลืมเวลาทำอุทิศบุญกุศลเอ่ยทั้งผู้หญิงเอ่ยทั้งผู้ชาย เพราะเราไม่รู้ว่าตอนที่คุณทำทำหรือว่าไม่ทำเป็นเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และนับจากนี้นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะ ต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องเสียใจนะคะ น้องบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลและไม่ต้องรู้สึกผิด น้องคิดว่าพวกคุณรู้สึกผิดที่ทำเขาออก น้องบอกว่าไม่ต้องรู้สึกผิดนะนะคะ น้องไม่เคยโกรธไม่เคยโทษพวกคุณเลย ให้ทุกคุณมีแต่ความสุขนะคะ แล้วน้องรอรอให้พวกคุณนะคะ อุทิศบุญกุศลไปให้น้องเท่านั้นเองค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป อย่าลืมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาให้เขานะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ ไม่ได้ทำน้องออกนะคะ เหมือนแม่หมอแบบนี้ค่ะนะคะ เป็นบุคคลธรรมดาแบบนี้ ก็ขอน้องก็บอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ แล้วบุญกุศลนี้จะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใดคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 บุญกุศลที่คุณทำให้น้องเขา คุณจะได้รับแต่ความสุขครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต แล้วน้องเขาจะไปอยู่ในภพภูมิและไปเกิดเป็นลูกคนมีเงินมีทอง ตัวคุณเองก็จะมั่งคั่งร่ำรวยเสพสมแต่ความสุขนี่คือสิบสิบไม่มีอะไรดีมากกว่านี้แล้วนะคะ ให้สบายใจได้น้องบอกว่าบางน้องบางดวงจิตเขาจะเกิดเป็นลูกคนมั่งมีสีสุขนั่นเองนะคะ และเขาบอกว่าชีวิตคุณนับจากนี้จะมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยคุณปรารถนาสิ่งไหน คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา นั่นเองค่ะ นี่คือสื่อจากเหล่าทรัพย์วิญญาณเด็กที่เป็นเด็กหลายๆทั่วละ ทั่วราชอาณาจักร คุณอาจจะตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เมื่อคุณแผ่บุญกุศลให้เขาทำตามที่แม่หมอบอก แล้วสิ่งนั้นจะเกิดเป็นนิมิตที่ดี เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะวิญญาณเหล่าบริสุทธิ์เด็กบริสุทธิ์พวกนี้จะมีนะคะ ดวงจิตที่แรงมาก เมื่อคุณอุทิศให้เขา เขาจะมามอบเงินทองทรัพย์สินมหาศาล ยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอกทุกคนนั่นเองนะคะ และเขาอยากขอบคุณทุกคน นะคะ ว่าเขากำลังจะได้ไปผุดไปเกิด ยิ่งถ้าคุณทำเร็ว บุญกุศลจะเนื้อจะหนุนนำให้คุณมีทรัพย์มีสินตามที่คุณปรารถนาปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตของคุณจะไม่ติดขัด จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป ที่เคยสะดุดที่เคยติดขัดเรื่องการเงินจะไม่มีติดขัด ไม่มีไพ่ร้ายเลยค่ะ มีแค่แฮงแมน แล้วก็เรื่องนะคะ นี่ค่ะ ห้านะคะ ห้าไม้เท้า การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในครอบครัวก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือเรื่องอะไรที่มันทำให้ครอบครัวคุณนะคะ มีปัญหาจะไม่มีปัญหา คุณที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่สบาย คุณก็จะหายนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่น้องเขามาสื่อสารกับคุณนะคะ โอกาสนี้ยิ่งรีบทำยิ่งได้ผลเร็วนั่นเองค่ะ แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีจะบังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ